แฟนมีตเห็นบอกว่า
fan meet
ช่วงนี้กำลังเตรียมตัวหนักเลย
แต่ไม่ในรอบ10 ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างกับการเตรียมงาน
อ่า เออ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับว่ากลัวว่าจะออกมาไม่ดี
เพราะว่า
อ่า
อ๋อ
กังวลอะไร
คือโชว์นี้คือผมไม่ได้ทำแฟนมิตมาประมาณสัก6 ปีแล้วครับ
อ่า
คือแฟนคลับก็แบบว่าบอกตลอดเลยว่าคือยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง แต่อันนี้เหมือนโดนเป็นไฟต์บังคับแล้วว่าต้องทำแต่ว่าก็เพิ่งมาคิดออกไม่กี่วันที่แล้วครับ
อ่า อ่า
ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราเล่นแล้วเรียบร้อยครับ
แต่หลายคนพูดถึง
จริงๆพอมันห่างหายมานานแล้วมันต้องเคาะสนิมยังไงบ้าง
ก็ต้องจัดโชว์ให้ดีๆ คือครั้งเนี้ยผมตั้งใจที่จะทำให้แบบ แฟนคลับอยู่ใกล้ชิดกันมากๆครับ
อ่า
คือเราจำกัดจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากเป็น feel แบบว่าสวนอะไรเงี้ยครับจัดที่โรงแรมสุโขทัยแล้วก็คือตั้งใจไปว่าอยากให้มันมีการ interact กันที่มันไม่ใช่เป็นกึ่งๆแบบว่าโชว์จ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยคืออยากไปร่วมสนุกกับแฟนคลับ
อ่า แล้วตอนนี้พี่เจมส์ซ้อมอะไรไปแล้วบ้างร้องเต้นอะไรครบหมดแล้วเหรอฮะ
และที่หลายคนพูดถึง
ยังครับ
วันจันทร์แล้วนะ
ฮะ
วันอาทิตย์นี้แล้ว
วันจันทร์แล้วนะวันอาทิตย์แล้วนะ
ครับก็พยายามอยู่หมายถึงว่า
อ๋อพยายามหาคิวไปซ้อม
นี่ <laughs> เปล่าครับ
ไม่แต่เห็นว่า
พยายามทำให้ได้หรืออะไร
พยายามทำให้ทันครับ
อ๋อ
บัตรหมดแบบภายในไม่ถึง5 นาที
อ่า
ใช่ใช่ครับ
เออ
คือมันเป็น คือแฟนคลับผมอ่ะก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจัดเยอะไปก็ไม่มีใครไปอะไรเงี้ย เราก็เลยจัดเล็กอะไรเงี้ย
กี่คน
จัดไป600คนครับ
โอ้โหไอ้เล็กๆแล้ว
เล็กลง
ก็ ใช่แล้วก็เลยโดนแบบว่าเลยว่าทำไมจัดน้อยจังก็ตอนแรกก็บอกกันเองว่าเออแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่ราคาบัตรเราเขาบอกว่าเราขายเอาสังคมมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสั่งความขายสังคมอะ <laughs> คือเราก็ไม่ได้กล้าแบบว่าไปตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าบัตรทั้งหมดจริงๆผมก็ นำไปบริจาคไปแล้วครับหมายถึงว่ารายได้จากการขายบัตรเนี่ยก็นำไปทำการกุศลก็ไปทำบุญร่วมกันกับแฟนคลับ
อืม เพิ่มรอบได้ไหมพี่เจมส์
ครับ
เพิ่มรอบได้ไหมหรือว่าขายออนไลน์ไปด้วยให้คนดูออนไลน์ได้อะไรเงี้ย
ขายบัตรออนไลน์
ขาย <laughs> อ๋อยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับผมเพิ่งคิดโชว์เสร็จไปเมื่อวานนี้เอง
อ่ะอย่างเมื่อกี้เจมบอกว่าอยากใกล้ชิดทำไมเราถึงอยากให้ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นที่เราก็อยู่กับแฟนคลับมาตั้งนาน
เหมือนแฟน
คือผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เรายังไม่เคยเจอกันแบบนี้มากกว่าครับคือโอเคเราเคยไปเจอกันตามงานไปเจอกันที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งๆที่แบบเราจะมาร่วมสนุกกันซึ่งมันมีแสงสีเสียงมันมีแบบ
อ่า
sequence ที่เราอยากให้มันสนุกด้วยกันมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ
อืม
เตรียมไปกี่เพลงอ่ะพี่เจมส์จะร้องเพลงกี่เพลงคะ
เรา spoil ได้เลยป่ะครับ
spoil ได้คร่าวๆ
แล้วผมเตรียมไป20ครับ
โอ้โหกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง20เพลงเนี่ย
อ๋อ
ๆ
คนเดียวเลยครับ
โอ้เก่งอ่ะ
2 ชั่วโมง
แล้วมีถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งอีก100 คิว
ใช่ครับไม่อยากร่วมมือกันนะ
benefit เขาก็บอกว่าดีมากเลยนะ
จริงปะเนี่ย
ครับ จริง
จริงเหรอ
ผมยังคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมเนี่ยผมเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมไปคิดต่อแล้ว
นอกจากร้องเพลงเราเตรียมน้ำตาไหมเพราะมันต้องมีซีนซึ้งๆที่
ซินดรา
ดู
ด้วยความ
ม่า
ซื่อๆ
ในใจ
ก็ ก็พยายามเตรียมเขียนทุกอย่างไว้ที่เป็นทั้งความแบบสนุกเฮฮาแล้วก็เรียกว่าเป็นการรำลึกความหลังที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบเป็น10 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับในวงการบันเทิง
แขกล่ะพี่เจมส์มีแขกรับเชิญไหมมี guest ไหมในงาน
มีเกสไหมเออ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ
พี่จะมีเซอร์ไพรส์ไหม
คนเดียวโซโล่เดียวๆเลย
โซโล่เดียวครับ
2-3 ชั่วโมงนี่ไหวไหมเจมส์โอ้คนเดียวเนี่ย
สโลว์จริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่เคยลองแต่ว่าเดี๋ยวลองดูครับ
โอ้
แขกรับเชิญไม่มีสักคน
ไม่มี
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์
เพื่อนเพื่อนไม่รู้ครับ
<laughs> งานเรามีเนาะ
ครับ
งานเรามีไหม
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปชวนลองเดี๋ยวลองชวนดู
เออเซอร์ไพรส์ซะหน่อย
ว่าเขาไปไหม
เออเราจะได้
คิวก็จะว่าง
ครับผม
มีเวลาพักบ้าง
ไหม
เนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี่แหละครับเดี๋ยวลองชวนดูว่าวันอาทิตย์ว่างไหม
เออ เรารันคนเดียวมันจะไม่ไหวเอานะ
<laughs> ลองดูครับมันเป็น
คือคิดเองทำเองหมด
ใช่ใช่คือผมว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละที่คือความตั้งใจคืออยากให้ดูใกล้ชิดกับแบบว่า แฟนๆที่แบบเขาตั้งใจซื้อบัตรมาอะไรเงี้ยคือแล้วก็เลยอยากไม่ได้มีแบบว่ามี คืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่มากกว่าเรียกว่าอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าจัดครั้งนี้แล้วอีกกี่ปี4 5 6 ปี
<laughs>
10 ปีจัดอีกรอบหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็เดี๋ยวจัดเรื่อยๆได้เรื่อยๆได้
อ่า
เออได้
ไหลๆไป
แต่ขายบัตรเอาสังคมไม่ต้องแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวรอบหน้า
อ่า
รอบหน้ารอบหน้า
อ่ะ
แอบคนถามทริปญี่ปุ่น
วาเลนไทน์
ทริปญี่ปุ่นค่ะพี่
นิดนึงค่ะ
ครับ
ฉลอง
หลาย
เจมส์
วาเลนไทน์
คนแซวเพื่อนแซวแหละเห็นเพื่อนแซวอยู่
ครับ
ค่ะ
อืม
เป็น
ก็ถามสวีทไหมเอ่ย
ทริปอ๋อมันตรงวาเลนไทน์พอดีมั้งครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเออลง celebrate นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับเป็นชุดสกีคู่ใช่ไหมชุดสกีคู่สีชมพู
อ่า เออเราใส่เองไม่มีใครใส่ด้วยเลยเจมส์ถามว่าใช่ไหม
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
เออแล้วคือมี moment อะไรแบบอย่างเช่นเป็นวะเป็นของให้หรืออะไร moment พิเศษ
ปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลยครับ
อ๋อ
แบบมันไม่ได้มีของ <laughs> ไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ๋อ
คือไปทริปสกีนี่เป็นทริป ที่สองของปีนี้แล้วมั้งครับ
เออ
แต่ว่าคือรอบแรกก็ไปสั้นๆแล้วก็รอบนี้ก็ไปอีกระยะเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
เออ
ยังไม่มียังไม่มีครับ
เพราะว่าพี่บอยเขาก็ยกให้เราเป็นคู่ที่แบบว่าน่าจะมาแซงหน้าพี่ๆหมดทุก
กดดันไหม
แซงทุก
คน
อ๋อนี่เขายกให้ผมเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
คู่ เขาโบยทุกคนเขาโบยทุกคนเลย
ใช่เขาเยอะให้เธอ
เออเขาบอกทุกคน
ยกเว้นคู่ตัวเอง
เขาบอกว่าคู่เจมส์น่าจะพร้อมสุด
พร้อมพร้อมสุดเลยเหรอครับ
อืม
เอา
ทำไมอ่ะ
เจมส์พร้อมไหมเจมส์พร้อมไหม
เออ
ครับ
เออพี่เกสกับพี่บอยเขายกให้เธอว่าพร้อมสุดแล้วอะ
ถ้าพี่จะพูดถึงความพร้อมนะวันนี้ในเรื่องอนาคต
คือ ตอนนี้ใช่ไหมพี่เป๊กตัดไปมีลูกแล้วลูกเขาเพิ่งคลอด
อ่า
มีพี่เกตพี่เกตตัดไป
อ่
อ่า
โอ้ทำไม
เขาอาจจะแซง
า
ไม่มีเยื่อไม่มี
ก็ได้
เขาจะแซงเธอก็ได้
ใยให้เลยเหรอ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เลยก็ได้
นะ
ผมก็ไม่แน่ใจคือช่วงนี้ผมพี่ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเหมือนกัน
โอ
อ๋
้
อันนี้จะต้องไปสืบก่อน
อ
อ่า
ว่าเป็นยัง
แล้ว
แต่
ไง
เดี๋ยวมาบอก
ว่าตัดทิ้งไม่แน่นอน
แล้ว เราตัดก่อนก็ได้ครับพอตัดก่อนเสร็จปุ๊บก็
อเล็ก
พี่บอย
มีอเล็กกับพี่โบแล้วก็มีพี่บอย
เออ อ่า
เฟย์
แล้วว่าใครในแก๊งเรา
ผมว่า
เรา
ผมว่าพี่รวมผมด้วยผม
เออ
โอมา
เริ่มนับแล้วเริ่มนับแล้ว
คู่ สามคู่เนี้ยอะใครมาใครไปก่อน
พี่
ใครมีเปอร์เซ็นต์ความหวาน
ผมว่าคนที่บ้วยผมมันน่าจะไปก่อนผมว่า
ทำไมทำไม
อุ้ยเหมือนอเล็กเลยอเล็กก็บอกพี่บอย
ทำไมเพราะว่าอะไร
เพราะว่าด้วยแบบว่าวัยวุฒิเขาด้วย
วัยวุฒิคุณวุฒิ
วัยวุฒิคุณวุฒิ
ความพร้อม
ความพร้อม
เออ
แล้วเรื่องหลังเขาก็เริ่มไปแบบทำธุรกงธุรกิจอะไรเงี้ยครับ
นี่นั่นไงนี่แหละนี่แหละ
ผมว่า ผมว่ามันก็มีโอกาสสูงเพราะว่าดูเขาแบบตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวมากช่วงนี้
เออ อันนี้เราคุยกับอเล็กมาก่อนไหมเพราะอเล็กก็บอกว่าพี่บอยต้องไปก่อน
จริงปะ
เออ
ไม่ได้คุยแล้ว
เหรอ
<laughs> ครับพี่
มันเห็นแววหรือแบบวิแววหรือเห็นท่าทาง
คือถ้าเกิดว่าเราเห็นจากแบบว่าภาพแบบคนนอกอะคือดูเขาพร้อมดูเขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ย
นั่นไงนั่นไง
อ่าแล้วพอเขาบอกว่าคู่เราพร้อมอ่ะ
แสดงว่ามันต้องมี something
ถ้าบอกถ้าคู่เราพร้อมมาเรารู้สึก
ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
อ่า ยังไม่มีแฟนเหรอ
ประเด็น
เพิ่งวางเสาเอกไปรอแป๊บหนึ่ง
<laughs> ครับแบบว่า
แล้วก็พอแล้ว
ใช่
เออ
เพราะว่า
เอา fan meeting วันอาทิตย์นี้ให้รอดก่อน
อ่า
อ่า
อ่า fan meeting วันอาทิตย์
ช่วยอวยพรให้ผมด้วยครับ
อ่า
อ่า
ผมจะพยายามทำเต็มที่
ชวนชวนพี่ไปดูไหมชวนพี่ไปดูไหม
โอ้ยเดี๋ยว
ชวนไหม
ฮะ
จน
ส่วนตัวไหม
จนไปดูกันไหมครับ